เผยข่าวลือ OPPO Find X8 Series จะได้หน้าจอแบนพร้อมกระจกโค้ง 2.7D ทั้ง 4 ด้าน มีข่าวลือว่า OPPO Find X8 Series จะเปิดตัวเร็วขึ้นในปีนี้ โดยเป็นช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้เริ่มมีข้อมูลเรื่องดีไซน์ของ OPPO Find X8 และ OPPO Find X8 Pro เผยมาแล้วครับ ซึ่งรอบนี้อาจจะมีการปรับดีไซน์หน้าจอใหม่ รวมถึงวัสดุฝาหลังที่กลับไปใช้กระจกด้วยครับ โดยข้อมูลนี้ถูกพูดถึงในไวโบ โดย tipster ได้ตอบคำถามเรื่องวัสดุฝาหลังของ OPPO Find X8 Series ว่า ตอนนี้มีข้อมูลว่า Find X8 และ Find X8 Pro จะใช้ฝาหลังเป็นกระจก ซึ่งเปลี่ยนไปจากสีไฮไลท์ของ Find X7 Series ที่เป็นผิวสัมผัสแบบหนังวีแกนแทนนั่นเองครับ นอกจากนี้ tipster ยังตอบคำถามเรื่องดีไซน์หน้าจอว่า OPPO Find X8 Series จะเปลี่ยนมาใช้รูปแบบหน้าจอแบนแต่ครอบทับด้วยกระจก 2.7D แบบสีด้านแทนครับ ตามรายงานนี้ก็ดูเป็นไปได้สูง เพราะ OPPO Reno 12 Series ที่เพิ่งจะเปิดตัวก็ใช้รูปแบบหน้าจอแบบนี้ด้วยครับทำให้ดีไซน์ดูทันสมัย และน่าใช้งานมากกว่าหน้าจอโค้งแบบเก่ากันเลยทีเดียวครับ คาดว่า OPPO Find X8 และ Find X8 Pro จะใช้ชิป Dimensity 9400 ส่วนรุ่นท็อปอย่าง OPPO Find X8 Ultra จะใช้ Snapdragon 8 Gen 4 ครับ